เหตุผลที่ Kirsten Dunst ได้เป็น Mary Jane ไม่ใช่เพราะเธอสวยที่สุด สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ ขอพาไปรู้จักความจริงเบื้องหลังหนึ่งในตัวละครหญิงที่ตราตรึงที่สุดของจักรวาลหนังซูเปอร์ฮีโร่ Mary Jane จาก Spider-Man ปี สองพันสอง ตัวละครที่เกือบไม่ได้เป็นของ Kirsten Dunst หลายคนอาจไม่เคยรู้ว่า ตอนที่ Kirsten เข้าแคสติ้งเธอมีอายุเพียง สิบเก้า ปี และฮอลลีวูดในยุคนั้นกำลังมองหาผู้หญิงที่สวยแบบนิตยสาร มากกว่าผู้หญิงจริง ๆ ที่เจ็บเป็น เหนื่อยเป็น และร้องไห้เป็น ตรงหน้าของเธอ มีนักแสดงที่ถูกมองว่าเหมาะกว่า ดูสวยกว่า ดูตรงสุดมากกว่า แต่ผู้กำกับแซมเรมีกลับหยุดมองเธอเพียงคนเดียว เขาบอกทีมงานว่า เธอร้องไห้โดยไม่พยายามทำให้ตัวเองดูสวย และนั่นคือความจริงที่ฉันเชื่อได้ Mary Jane เวอร์ชันที่เรมีต้องการ ไม่ใช่นางเอกซูเปอร์ฮีโร่ที่สวยไร้ที่ติ แต่เป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ผู้หญิงที่กำลังพยายามหนีชีวิตที่ทำร้ายเธอทุกวัน และยังไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าโลกนี้มีที่ให้เธอยืนอยู่จริง ๆ หรือเปล่า ฉากที่ Kirsten ใช้ทดสอบ ไม่ใช่ฉากจูบ แต่เป็นฉากที่ Mary Jane พูดถึงความกลัวในชีวิตธรรมดา ฉากสั้นๆที่บอกทุกคนว่า เธอเข้าใจความเปราะบางของตัวละครคนนี้ อย่างลึกซึ้ง สิ่งที่ไม่ค่อยมีใครรู้คือ สตูดิโอให้เธอลดน้ำหนักนิดหน่อย และเธอต้องย้อมผมแดงจริง ๆ ในหลายช่วงการถ่ายทำก่อนที่จะใช้วิกในฉากที่มี stunt หรือฉากอลมแรง แล้ววันหนึ่ง เธอเล่าว่า ฉันไม่ได้เล่นเป็นนางเอกของฮีโร่ ฉันเล่นเป็นผู้หญิงที่อยากถูกเลือก เหมือนคนธรรมดาธรรมดาบนโลกนี้อีกหลายล้านคน สุดท้าย เหตุผลที่ Kirsten Dunst ได้เป็น Mary Jane ไม่ใช่เพราะเธอสวยที่สุด แต่เพราะเธอทำให้คนดูเชื่อว่า แม้แต่ซูเปอร์ฮีโร่ก็ยังต้องการใครสักคนที่ทำให้หัวใจเขากลับมารู้สึกเหมือนเป็นมนุษย์อีกครั้ง ขอบคุณทุกคนที่รับฟังค่ะ ถ้าชอบเรื่องเล่าเบื้องหลังแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ